ว้าว น่าทานไหมครับน่าทานไหมครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้แอดต้อมมาแจกสูตรอีกแล้วนะครับการทำผัด เขียวหวานไก่ใส่ มะเขือเปราะนะครับผมนะครับผมน่าทานไหมครับน่าทานไหมครับไม่ต้องใส่กะทิไม่ง้อกะทิเลยนะครับผมทำง่ายอร่อยด้วยนะครับทำค้าขายดีด้วยนะครับสูตรทำอร่อยถูกปากขายดีนะครับ ผัดเขียวหวานแห้งไก่นะครับผมวัตถุดิบก็จะมีนี่ครับใบโหระพา พริกชี้ฟ้าแดงเหลืองหรือเขียวก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับแล้วแต่ชอบนะครับแล้วก็ตามด้วยมะเขือเปราะ นะครับผม นะครับมะเขือเปราะเลือกอ่อนๆมานะครับแล้วก็พริกแกงเขียวหวานนะครับสำเร็จรูปนะครับซื้อร้านประจำของผมนะครับแล้วก็ส่วนของเนื้อไก่นะครับผมเนื้อไก่ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายนะครับนมสดพริกไทยป่นนะครับน้ำมันพืชซีอิ๊วขาวซอสปรุงรส ซอสหอยนางรมนะครับน้ำปลาด้วยนะครับ นะครับ นี่ครับล้างให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ทำการเด็ดแล้วก็ผ่านะครับสำหรับมะเขือนะครับ มะเขือเดี๋ยวเราผ่าเสร็จเราก็ แช่ในน้ำผสมเกลือนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้เขาดำนะครับผมนี่ครับแช่ในน้ำแล้วก็มีเกลือด้วยนะครับนะครับ เด็ดใบโหระพาให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็มีนมสดนะครับแทนกะทินะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ขนมจีนเนาะ พริกก็จะมีพริกแดงพริกเหลืองหรือว่าพริกเขียวก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันไปหน่อยนึงแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมนะครับ นี่ครับใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมนะครับผม แล้วก็ตามด้วยใส่ซอสหอยนางรมลงไปนิดนึงนะครับผม ใส่นมสดไปหน่อยนึงครับผมถ้ามันแห้งเกินไปนะครับหรือว่าใส่น้ำเปล่าก็ได้นะครับ นี่ครับเหมือนเราทำด้วยกะทินะครับคล้ายๆอย่างนั้นนะครับแต่ว่าแทนด้วยนมสดนะครับ ครับเรียกว่าสูตรง่ายทำทานอร่อยนะครับผมแล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะครับ เพื่อนๆจะเอาไก่แบบติดกระดูกก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไก่เนื้อแบบผมก็ได้นะครับตามใจชอบเลยนะครับ เป็นเมนูที่หาทานยากนะครับถ้าทำเองอร่อยคุ้มนะครับทานได้หลายคนในครอบครัวนะครับเพื่อนๆครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะครับผม ชิมรสชาติของพริกแกงด้วยนะครับ ว่ามันเค็มเกินไปไหมบางร้านจะทำพริกแกงเค็มเกินนะครับใส่เกลือลงไปเยอะเกินนะครับชิมพริกแกงก่อนที่จะใส่เครื่องปรุงนะครับตอนนี้ก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึงนะครับผม พริกแกงรู้สึกว่าเค็มนะครับ ก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับ เราไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วนะครับ นะครับผม ผัดให้ไก่พอสุกนะครับเพื่อนๆ นี่ครับไก่ใกล้จะสุกแล้วนะครับ อ๋อน่าทานมากนะมากมากเลยนะครับน่าทานมากๆเลยนะครับผมหิวเลยนะครับเพื่อนๆตามด้วยใส่มะเขือลงไปนะครับ มะเขืออย่าลืมล้างน้ำเปล่าด้วยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราแช่เกลือไว้นะครับ อย่าลืมน้ำเปล่าล้างน้ำเปล่านะครับเดี๋ยวจะเค็มนะครับ ผัดไปให้ทั่วเลยนะครับ รอให้มะเขือเขานิ่มหน่อยนะครับ อาจจะปิดฝาหม้อไว้หน่อยก็ได้นะครับผมอบไว้สักหน่อยนะครับผม นะครับ สักครู่ก็สักพักหนึ่งก็เปิดขึ้นมานะครับผมนะครับผมน่าทานจริงๆเลยนะครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้จะได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆครับชิมรสชาติเรียบร้อยแล้วนะครับผม มีความเผ็ดมีความหวานเค็มครบรสนะครับ กลมกล่อมรสจัดจ้านนะครับผม นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม น่าทานจริงๆเลยครับก่อนที่จะเสร็จนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อมานะครับก็ใส่น้ำนมสดไปหน่อยนึงนะครับ ใส่นมสดเพิ่มไปนะครับ ผมจะไม่ผัดให้มันแห้งมากนะครับผมเพราะว่าผมจะทานคลุกกับข้าวแล้วก็ทานกับขนมจีนนะครับ แห้งไปบางท่านอาจจะชอบแห้งๆก็ได้นะครับถ้าแห้งก็ไม่ต้องใส่น้ำนะครับ อันนี้ผมใส่นมสดเพิ่มไปนะครับเพิ่มความเข้มข้น นะครับ ตามด้วย พริกชี้ฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นพริกแดงพริกเหลืองหรือพริกเขียวตามใจชอบเลยนะครับ แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะครับ นี่ครับคือขั้นตอนสุดท้ายของการทำ เมนูนี้แล้วนะครับแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับให้ใบโหระพา สุกนะครับผม นะครับ น่าทานจริงๆเลยครับเพื่อนๆครับลองไปทำทานนะครับรับรองจะติดใจนะครับสูตรนี้นะครับก็ต้อมก็เคยทำนะครับเคยทำแล้ววันนี้ก็คิดถึงเมนูนี้ก็นำมา ทำคลิปฝากเพื่อนๆนะครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้นะครับ ผัดเขียวหวานแห้งใส่ไก่นะครับผมใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงหรือ มะเขือยาวก็ได้ตามชอบนะครับผักอะไรก็ได้นะครับนะครับ จะใส่ หน่อไม้ก็ได้นะครับผมนะครับตักใส่จานแล้วนะครับ เตรียมผมก็วันนี้ทานกับขนมจีนนะครับผม ซื้อขนมจีนไว้นะครับ เพื่อนๆจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะครับ น้ำขลุกขลิกนะครับผม นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ทานกับขนมจีนแล้วก็มีพริกน้ำปลา3รสสัก1ถ้วยนะครับรับรองอร่อยเด็ดทั้งครอบครัวเลยนะครับผม นะครับยิ่งวันหยุดยิ่งดีเลยนะครับได้อิ่มกันทั้งครอบครัวนะครับผม นี่ครับหน้าตาแบบนี้นะครับน่าทานจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับรับรองนะครับเพื่อนๆจะติดใจสูตรผมนี่นะครับผม นะครับตกแต่งจานให้น่าทานด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดต้อมนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมและก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ